คู่จิ้นที่ทุกคนคิดถึงโป๊ปธนวัฒน์มิวนิษฐาควงคู่กันหวานชื่นมาบวงสรวงละครเรื่องใหม่ล่าสุด รักออกฤทธิ์ของผู้จัดพี่คิงสมจริงที่หนองแขมเมื่อเช้านี้ งานนี้แฟนคลับได้ฟินกันทั่วหน้าแน่ กับเรื่องราวความรักระหว่างการสืบคดีฆาตกรรม โดยมีนางเอกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกรหนุ่มโป๊ปเป็นนักสืบลีลาดี สาวมิวเป็นผู้หญิงที่แต่งงานเมื่อไหร่สามีตายเมื่อนั้น แต่จะเจอพิษนางเอกด้วยอะเปล่าต้องลุ้นกันนะคะ งานนี้รวมมิตรลูกรักพี่คิงพร้อมหน้า ตั้งแต่พี่ชายชาตโยดม เอ็มอภินันท์เอภสินหนุ่มกฤษจากนางร้ายสายลับ สาวเนยโชติกาและอีกเพียบ แค่เห็นโป๊ปมิวส่งสายตากันในงานนี้ ก็การันตีความหวานชื่นเผ็ดมันแน่ๆค่ะ
บทสนุกมากค่ะ บทของมิวก็จะเป็นแบบว่าเหมือน character ก็จะเป็นผู้หญิงที่เก่ง แบบว่าเหมือนมีมีหลายหน้าที่ในวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีสามีหลายคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เราต้องรับหน้าที่หลายอย่าง
ก็ในเมื่อเขาดวงกินผัวเราก็เจอกับหนุ่มดวงซวยหน่อยต้องเจอกันหน่อยว่าใครจะบอกว่า
เอ่อดูว่าใครจะแย่กว่ากัน
เลวร้ายกว่ากันในชีวิตเลย
ก็ดีใจค่ะ แล้วเราก็ลุ้นไปด้วยว่า
อืม ใช่ใช่
เรื่องนี้จะเป็นยังไง แฟนคลับจะชอบไหม
ครับ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการแสดงด้วยอะไรเงี้ยก็ก็สนุกดีสำหรับผมนะครับอ้างอะไร
แต่ในเรื่องเขาเป็นคนน่ารักมากค่ะ เหมือนเป็นเป็นเป็นฮีโร่ของวานิสาเลยอ่ะ เหมือนแบบว่าพอมีเรื่องอะไรเขาก็มาช่วยได้ตลอด
อืม ฝากด้วยนะครับ สำหรับ
สาวดวงกินผัว
รักออกฤทธิ์ใช่ สาวดวงกินผัวกับหนุ่มดวงซวยครับมาเจอกันก็
จะมารักกันยังไงเนาะ